เล่นตัวเองตลอดคลิปนี้ งงมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กอย่ามาแต่งหน้าตัวเองให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนาะว่าเป็นตัวละครตัวไหน หรือเป็นใครไม่แน่ใจนะคะว่าจะแต่งเหมือนหรือเปล่า แต่ลองมาดูกันละกันเนาะลำดับแรกของการแต่งหน้านะคะ พี่กอย่าก็จะมากันคิ้วให้ดูก่อนนะดูคิ้วพี่กอย่าสิ รกรุงรังมากโควิด อยู่บ้าน โทรมทุกสิ่งทุกอย่างอ้วนมาหมดเลยนะคะ พี่กอย่าจะมากันคิ้วให้ดูก่อน สิ่งที่พี่กอย่าจะใช้กันคิ้วก็คือเป็นที่กันคิ้วไฟฟ้านะคะ อันนี้ของ Panasonic นะคะ หาซื้อได้ทั่วไป อันนี้ใช้มาตั้งแต่ <laughs> เริ่มเป็นช่างแต่งหน้า ทนมากดีมากยังไม่เคยเปลี่ยนอันใหม่เลย เดี๋ยวลองลองมากันกันเนาะมาค่ะ เสียงมันก็จะดูเหมือนเครื่องสักเนาะ เวลาไปกันคิ้วให้ลูกค้านะคะ คุณแม่เจ้าสาวเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างแบบ เฮ้ย เสียงอะไรอะอะไรอย่างนี้ <laughs> จริงแล้วเสียงเครื่องกันคิ้วค่ะมาเลยนะคะ โอเค นี่เริ่มกันแล้วเห็นไหมคะ ไม่บาดเจ็บไม่มีเลือดออก นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ง่ายด้วยแต่ว่านิดนึงว่าคือถ้า กันด้วยมีดโกนไฟฟ้าแล้วอ่ะ มันก็จะต้องแบบมีความมือเที่ยงตรงมือมีความแม่นนิดนึงอ่ะ ดูนะคะ โอเค เสร็จหนึ่งข้างอ่ะดูความแตกต่างนะคะ ข้างที่กันแล้วเนี่ย ก็จะดูแบบเออคม ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูเป็นทรงขึ้นมา ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ย ก็จะรกรุงรังดูดูสองข้าง ทำไมช่างแต่งหน้าถึงต้องกันคิ้วรู้ไหมคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ย คือไม่ชอบในการกันคิ้วหรือว่าไม่ไว้ใจในการกันคิ้วหรืออาจจะ ไม่คุ้นหน้าเองในการกันคิ้วเนี่ย คือมันดียังไง เนอะดูความสองข้าง คิ้วที่กัน คิ้วที่ไม่กัน เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบต่างกันอะความใสสะอาด ความแบบตรงนี้ค่ะ มันก็จะดูสะอาด ดูไม่รก แล้วเวลาเราแต่งแต่งหน้าเนี่ย มันจะทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วหน้าเราอ่ะจะสะอาดขึ้น ดูสดใส อ่ะ กันคิ้วเสร็จแล้วสองข้าง สดใส โอเคนะคะ ขั้นตอนต่อไป พี่กอย่าทาครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยเนาะ วันนี้เป็นอะไรลุ้นกันดีกว่านะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแต่งเหมือนหรือเปล่าอ่ะ คือ สารรูปตัวเองก็ <laughs> ไม่ได้ดูเลยนะว่าแบบว่าเอาใครมาแต่งเนาะ อ่ะลองดูแล้วกัน ตัวเดิมเลย นานะคะ เป็นไรไม่รู้กับนานะคะ ชอบมาก ส่วนตัวนะ ชอบส่วนตัว เพราะว่านาเนี่ยเนื้อมัน ไม่หนามาก ไม่หนาค่ะ แล้วก็ปกปิดด้วย นะคะ ลองดูเนาะ นี้เราจะเบาๆ ไม่ต้องแบบเยอะ นะ เบาๆ ผิวๆ แต่ไม่รู้ผิวพี่เนี่ยจะให้ผิวหรือเปล่านะคะ ดูรอยเหี่ยวรอยย่นซะก่อน <laughs> อ่ะ ไป ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ กด ใช้ blush on ลงเลย บัดฝุ่นลงเลย รู้แล้วมาแนวไหน นี่มาใส่เกานะจ๊ะ จะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้แหละ ใส่เกา เกาอะไร <laughs> เอ๊ะ มีคำถามใช้ blush on ปัดไปที่รองพื้นได้เลยเหรอคะ ได้ค่ะ แต่ก็ต้องปัดเบาๆอะค่ะ ค่อยๆปัดก่อน ปัดเบาๆ คือเราปัดเบาเติมสีได้นะคะ แต่ถ้าเราหนักไปแล้วเนี่ย เราลบออกไม่ได้แล้วนะคะ ลบลำบากแล้ว เสร็จแล้ว ทีนี้นะคะ เขียนคิ้ว แปรงเบนนะคะ เบลนไป คิ้วเกาหลีไม่ต้องคมมาก เบนไปเรื่อยๆนะคะ เบนให้เข้าทรงก่อน แล้วค่อยใช้แปรงหัวตัด อันนี้นะคะ เขียนหาง วันนี้พี่กอญ่าจะมาแต่งหน้าลุคของน้องคนนี้ เหมือนหรือเปล่าไม่รู้ เป็นไงคะ เกาหรือเปล่า มันท้าทายมากเลยโจทย์วันนี้ คือแบบ <sighs> แล้วดูหน้าพี่นะคะ <laughs> ด้วยอายุอานามเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ดูตัวเองเลย จะมาแต่งหน้าเหมือนน้องเขา อ่ะลองดูแล้วกันนะ เหมือนไม่เหมือนไม่ว่ากันนะ โอเค พี่จะพยายามนะคะ ตอนที่ตานะคะ เรามาแต่งตากันเนาะ ก็ลง eye primer ก่อนเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ลงแป้งฝุ่นหลังจากรองพื้น นี้ ก็ ก็โอเคนะคะ ดูสิ หน้ามันก็ใช้ได้นะเนี่ย ก็อยู่ได้อะค่ะ แต่อยู่ในห้องแอร์นะคะ คือถ้าไปอยู่แบบว่าไม่ ไม่ลงแป้งนะคะ เยิ้ม เท่าไหร่ก็เยิ้ม พูดเลย พี่ก็ย่าว่าดูจากรูปอะค่ะ น่าจะใช้สีตาแบบออกโทนส้มๆชมพูเนาะ พี่ก็ย่าก็จะจิ้มส้มๆชมพูเลย ไปเบาๆ คือดูตาน้องเบามาก แทบจะไม่ออกสีเลยก็ว่าได้ แต่พี่ก็จะแต่งให้มันดูมีสีนิดนึงอะเนาะ เราอะเรียนแบบอะเราคิดเอาเองก็ได้ค่ะว่าสีอะไร ให้มันดูคล้าย อ่ามาแล้วสีมาแล้วสวยเลย ก็ปัดให้ทั่วเปลือกตาเหมือนที่พี่กอย่าสอนนะคะ ลองไปดูคลิปดูเนอะว่าเราควรจะแต่งตาให้ถึงตรงไหน คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เบ้าตาเราอยู่ตรงไหน เราทาสีอายแชโดว์ให้ถึงตรงไหนดี ทาไม่ถูกเลย เสร็จปุ๊บ บนแล้วลงล่างเลย ด้วยความที่พี่ Koya มีหนังตรงนี้แล้วนะคะ คือเกาหลีอะเนอะเขาก็จะต้องแบบอยากมีตรงเนี้ยตุยตุยใช่ไหมคะ พี่ Koya จะใส่ให้แล้วกัน แต่จริงๆแล้วอะพี่ก็ด้วยความอายุอายุแล้วอะนะ เล่นตัวเองตลอดคลิปนี้ งงมาก มันมันตุยอยู่แล้วอะอ่ะ โอเค เสร็จแล้วเรื่องตานะคะ ทีนี้เรามาเขียนอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์นี่พี่ Koya เขียนไปนิดนึงแล้ว อายไลเนอร์ของน้อง ที่น้องเขียนนะคะ ก็จะเขียนถึงหัวตาเลย ส่วนหางก็ยาวจริงๆอะแต่งหน้าแบบเกาหลีอะแต่งง่ายมาก มันไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม เพื่อให้ดูมีมิติขึ้นนะคะ ก็ไล่จมูก เพิ่มความ glow ให้ผิวนะคะ คือจริงๆอะการลงรองพื้นเราไม่ลงแป้งฝุ่นอะมันก็ดีนะ แต่ว่าเราต้องแต่งหน้าแบบอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ถ่ายแบบอะ คือผิวคือผิวจริงอะ ป๊าบ สีที่ทุกคนมี เสร็จแล้วค่ะ ง่าย เหมือนแต่งหน้าแบบ เหมือนแต่งหน้าแบบออกจากบ้านทั่วไปเนอะ natural look อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดัดขนตาปัดมาสคาร่าติดขนตานะคะ เดี๋ยวมาแล้วเสร็จเลย ไม่รู้เหมือนหรือเปล่า แต่ว่าก็อ่ะหน้าม้าเหมือนแล้วกันเนอะ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนไหม ไม่รู้เหมือนไหมทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า แล้วกลับมาชมพี่ Koya อีกนะคะ สวัสดีค่ะ